สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้า Toyota Revo นะคะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคันนะจ๊ะ คันนี้เลือกใช้เป็นตัวแรมสอง รอมสามสิบสอง นะคะ แต่ใช้งานได้ลื่นไหลนะ เพราะเป็น ซี พี ยู แปด Core หนึ่งจุดหก เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น คิว แอล อี ดี ภาพสวยงามคมชัดด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้นะคะ แตกต่างกันไปตามความลื่นไหลความจุที่เราเลือกเนาะ แอปต่างๆเนี่ยทางร้านก็จะทำการอัปเดตให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ สเปคนี้รองรับอินเทอร์เน็ตทั้งจาก Hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดนะคะ Android Auto Apple CarPlay สามารถใช้ได้ทั้งแบบเสียบสายแล้วก็ไร้สายเลย วิทยุ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ มีครบค่ะ แอปที่เราลงไปให้ก็จะทำการอัปเดตให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนลูกค้าอยากได้แอปไหนเพิ่มเติม สามารถดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store นะคะ อย่างรถรุ่นนี้เนี่ยเดิมๆไม่มี control พวงมาลัยมา เพราะฉะนั้นเร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงต่างๆนะคะ ก็จะกดผ่านบริเวณหน้าจอนะคะ อ่า เห็นไหมไม่ต้องแรมรอมเยอะก็ใช้งานลื่นไหลได้นะคะ ถ้าเราใช้ ซี พี ยู ที่สูง นะคะ ดูตามคลิปได้เลย คลิปเราไม่มีการตัดต่ออยู่แล้วนะคะ อ่า แน่นอนค่ะ เมื่อเพิ่มจอไปแล้วนะคะ ก็ต้องเพิ่มตัวช่วยในการขับจอดด้วยนะคะ คันนี้ติดตั้งทั้ง อ่า ตัวกล้องถอยนะคะ แล้วก็กะระยะด้านหน้าเลยนะคะ ใส่เกียร์ถอยเลยค่ะ เมื่อใส่เกียร์ถอยนะคะ ก็จะตัดเป็นภาพด้านหลังให้ออโต้นะคะ ไม่ว่าเราจะดูอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเป็นระบบ เอ เอช ดี ภาพชัดมุมกว้างแบบนี้เลยนะคะ กลับเกียร์ได้เลยค่ะ อ่า เมื่อ กลับเกียร์มาที่ อ่า เกียร์ปกตินะคะ ก็จะตัดไปที่กล้องหน้าก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า วินะคะ ส่วนถ้าใครอยากให้เขา อ่า กลับมาเร็วขึ้นนะคะ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ปุ่มเนี่ยมีไว้กดดู เวลาที่เราต้องการดูกล้องหน้านะคะ เราสามารถกดเปิดปิดเองตรงนี้ได้เลยด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้ตัวช่วยในการกะระยะนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังก็จัดให้ค่ะ ปึ๊บ อยากดูเมื่อไหร่เรากดขึ้นมาดูเองได้เลยนะคะ ด้านหน้า ก็เป็น เอ เอช ดี เหมือนกันค่ะ ภาพชัดมุมกว้างนะคะ ลองใส่เกียร์ถอยค่ะ ใส่เกียร์ถอยก็ตัดเป็นภาพกล้องหลังให้เหมือนเดิม จ้า จับเกียร์ก็จะหน่วงไปที่กล้องหน้านะคะ อยากให้ อ่า ดับเร็วขึ้นก็กดปุ่มได้เลย สามารถติดตั้งได้กับรถหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ระบบนี้ ตัวจอก็แตกต่างกันไปตามสเปคที่เราเลือกค่ะ สามารถเลือกสเปคจอเองได้นะคะ ตัวหน้าจอก็เป็น อ่า ระบบเสียง ดี เอส พี นะคะ เสียงดี แล้วก็มีตัวปรับตั้งค่ามาให้นะคะ เราสามารถ ปรับตั้งค่าเพิ่มเติมเองได้นะคะ แอปดูทีวีสดก็มีลงไปให้ อยากได้แอปไหนเพิ่มเติม ดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store ได้เลย
กลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหมดจะข้ามแม่น้ำสายไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
การใช้งานก็เหมือนทุกคลิปอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวจอ Android นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้ดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ ติดตั้งพร้อมตัวกล้องช่วยจอดนะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง ที่ร้านเนี่ยสินค้ายังมีอีกหลากหลายเลยนะคะ ลูกค้าจอ Android เป็นสินค้าขายดี กล้องบันทึกไฟหน้า แอล อี ดี ก็ขายดีมากๆ คัดของดีมีคุณภาพมาเช่นเดียวกัน เสริมแต่งนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ถอยฟิล์มกรองแสงอะไรก็มีหลากหลายเลย หาอะไรลองทักทายมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ แบ่งสองจอให้ดูกันอีกที อ่าแล้วก็ที่ร้านเนี่ยแถมเป็นตัวเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ด้วยนะคะ โดยช่องนี้จะเป็นการใช้งานกับตัวจอนะคะ แปลงมาไว้ที่ด้านหน้าให้หนึ่งช่องจะได้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ชาร์จแบตได้แต่อาจจะไม่แรงนะคะ หลักๆไว้เปิดฟังเพลงกับตัวจอมากกว่านะคะ หรือว่าเปิดใช้งาน เสียบใช้งานกับพวก Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็จะมีพอร์ตไว้ให้ในลิ้นชักอีกหนึ่งพอร์ตนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวใส่ซิมการ์ดนะคะ อยู่ในลิ้นชัก ลูกค้าสามารถซื้อซิมการ์ดรายปีรายเดือนนะคะ ใส่เองทีหลังได้สำหรับคนที่ใช้งานรถเยอะไม่อยากใช้ hotspot อะไรอย่างนี้เนาะก็ซื้อซิมมาใส่ก็จะสะดวกขึ้นอีกชั้นหนึ่ง โอเคไปแล้วจ้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันเนาะ ร้านเปิดบริการทุกวันเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีจ้า